ขับรถดีๆนะ
อย่าว่าถึงได้เลข00
ครับ <laughs> เป็นอย่าง เขาว่ามีแต่ผีบ้าถึกยังไงอีหลี <laughs> บ่ได้มักดอกแต่ว่า มัก61ก็เลยซื้อแต่61แต่ว่า00ก็ซื้อไป20 บาทบนล่าง <laughs> ก็ว่ายานมันออก00มันออกมาให้อีหลี อ้ายก็รอเนาะ <laughs> อ้ายก็รอเนาะ
บอกมันจะเรียไหม มันจะเรียไหม
<laughs> ล่าสุด ผลงานเฮียเล็ก คือแม่นบ่ คือพม่าคือมอญไปบ่ ข่อยกดไลค์บ่ได้จักข่อยไปกดอีหยังมันบอกว่ามันบล็อกไปชั่วโมงนึง
บอกไปมาแล้ว
กดไลค์หลายโพด
มันจะบังไหมล่ะ
จะบังจังได้ไหนพุ่นง่ายก็ข่อยอีกตัวข่อยก็เลยไปก็อยู่แค่นี้มี เอา
ครับไม่
อีพ่อบอกให้มาเข้ากล้องก่อน
เดินทางต่อ
อิง
บ้านกงพานครับ
พ่อบอกมาเข้ากล้องก่อน
อำเภอกุมภาวาปี
ไปแล้วก็ไปแล้ว แคบๆดอกบ้านของพานนะ
น้องดอนครับ
อาราบาจอมศรี วัดละมอง
บ๊ายบายนะคะ
แล้วแต่
เอาพี่จ้างไปเยี่ยว
โอ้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  ออกได้บ่
มาไม่บีมา
บอกกับบ้าแพ้นะ
เดินทางแล้วนะครับ
ตน จากยามใดสิหลุดพ้น
อธิบายให้เพิ่นฟังแหน่ คอมเมนต์เว็บพนันแบบ
จ้า
ลบออกตลอดแต่บ่สู้มัน
ยามใดสิหลุดพ้น จากบ่วงนเวรกรรม
เขาค่อยคลิกไปนี่ มันคลิปเด้งมาเลย คนเลย
เนื้อบ่ดำเหมือนคนส่วนหัวเป็นคือหมา
ลบ ทยอยลบออกอยู่แต่มัน
ถ้าคือผีบ้า
บ่ออก แต่มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่า
ย่างไปมาเอ้ ยอย่าเต้นน้อ
มัน อยู่แต่ในเครือสาวน้อยบ่แม่น
ง
มึงให้อาจารย์สร้าง
อยู่ดีๆก็อยากฟัง
เออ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 
เป็นเสียงมา
เออเออเออ เออ
ให้เพิ่นฟัง
เออเออไปไหน
โอ้ยนาโอ้ยนอ
ไม่เอา
ละนา
ไม่เอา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  เราให้ช่องใหญ่อย่างเดียวดีกว่า เต็ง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  เนี่ยเช็ดด้วยนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะเอาวันนี้วันจันทร์นะคะ
แล้ว ไงอ่ะ
ฮะ
แล้วไงอ่ะ
ก็วันนี้วันจันทร์ค่ะ รวยไง ตกเก่าค่ะ สปถิ่มแน่นอน
แต่ว่า
พอนี่นามาแล้วตั้งแต่
อีกปรึกษากันกับว่าไปหางเครื่อง โอเคคุยบอก
เคย
ไปเฮ็ดจังได๋บ่
ทำนองหยังล่ะเนื้อ
คือหางเครื่องไปเฮ็ดไปแล้วแต่ว่ามันเสียงครับ เราไปเสียบ หรือว่ามันห้างเบิดติหรือว่ามันจังได
สิไปสร้างพ่อสร้างแม่ซะเด้
หรือมันใกล้มือ
พอดีแก้วแก้เบาได้
มันไก่บ่ครับ พวกไต่เวทีน่ะสิไปเสียบเบิด
บ่ว่าหมาก็ได้ดอกไม่เห็นตกไปหมูนี่เดี๋ยวหาพ่อหาแม่กันเด้อ
หลอดแล้ว หลอดแล้วเฮา
หลายแต่ข้างล่างก็มี
เอาเสียบตลอดเครื่องปั่น
ไม่อยากไม่ LR
แกงหน่อ
กลับแล้วดีใจจังเลย
อันนี้คือแกงหน่อ
พูดแต่หนาวอ่ะ
แม่กินน้ำขิงไหม
เดี๋ยววันที่หา
เอาไหม
อยากกินหมูหันเราจะเอาหมูหันมาให้
คนละถุง
จังไหน จังไหน
ตอนแรกน่ะไฟนักดนตรีน่ะมันเสียบอยู่กับจอ เลยให้แยกใหญ่มากินเลย
ให้เจ้าซิมก่อนเพราะว่าเขากินน้ำเต้าหู้เฉพาะเลย ในของน้ำ
ไปไหนใหญ่
เด็กจะไม่ค่อยนะอันนี้ก็มี อันนี้ก็มีแต่ละ แต่ละจะไปใส่
อ๋อจากนี่
โอ้ยพ่อใหญ่เอกเสร็จแล้ว
บอกอ๋อแม่เอารถไปล้างลืม
รถไปล่างแล้วนี่ได้อพี่น้องเด้อมืออื่นเด้อ ไม่ยังหนี ย่ำคักย่ำแน่อะไรอ่ะ บลูรถสกล <laughs> รถสกลโม <laughs> เพื่อขอจีมาฝากเอาไหม ขอจี ล่าสุดแม่หน่อยบอกแล้วนะคะสปปพรุ่งนี้ ย่างหนู
หัวขวัญกันอยู่ พี่ยาวสิใส่สูทอันนั้น
ออกได้ไหมนะ
ก็ได้กินข้าว
ปิดรถปิดรถปิดรถ พ่อเอก
ไม่ได้กินน้ำหอม
บุย กลับมาแล้วค่ะโอเคนะคะเจอกัน เมื่อกี้ซื้อแผลอ๋อ
เจ๊สามกับพี่ยาว
เออเซอร์ไพรส์นะครับผม เพราะว่าเอาบอกตรงๆถามว่าช่องอื่นไปถ่ายได้ไหมได้แต่ขออนุญาตนะครับผมให้ช่องไงกินหมูเดียวซ้ำเลยแต่ว่าลงคอนเทนต์ให้ได้นะ
แต่ว่า
อะไร
คลิปมันเต็ม ตัดพอดีเลย
เหนื่อยใจจัง
เต็มนิดเลยจังหวะแบบกำลังเดินปุ๊บตัดพอดีเลย
เหนื่อยใจจะค่อยทำไงนี่ อุตส่าห์โยนให้ทุกอย่างแล้วอุตส่าห์ดึงเสียนนท์ไว้แล้วเจ้าก็ไม่เอาเนาะ
เครื่องไม่เป็นใจ
เสียดายมากโอเคนะครับค่อยเจอกันบ๊ายบาย